เค okay, ค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องฮานะฮานะอีฮาตรุคือชื่อค่อนข้างที่ไม่รู้จะเรียกจำยากหรือว่าน้องจำไม่ได้อีกหรือเปล่าเเชื่อว่าพี่ๆหลายคนก็น่าจะงงว่าพี่ๆหลายคนน่าจะยังไม่เคยเจอว t ทูเบคนไหนที่จำชื่อตัวเองไม่ได้ <c oughs> นี่ค่ะพี่ๆทุกคนเจอแล้วน้องฮาเองใช่น้องฮา,าเป็นคนที่ อจำชื่อไม่ค่อยได้แล้วพูดก็จะมีแบบหยุดคิดบ้างประมาณนี้ก <c oughs> ็ขอร้องอย่ตาตำหนิน้องย <c oughs> น้องเป็นมีทูเบอรมือใหม่จำไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นพี่พี่ห้ามบูบี้น้องนะแต่เดี๋ยวนี้ทําคลิปไม่ค่อยมีคนดูเลยแต่ก็ไม่เป็นไรน้องน้องจะชอบคิดในแง่ดีว่าเอเอาจะเป็นเพราะว่าเราเอาจจะทำมีทูเบอร์เป็นแรกๆหร,รือเป่าอาจจะทำคลิปช่วงแรก,แรกๆก็จะเป็นวันนี้แหละ เพราะว่าน้องก็ทําได้ไม่กี่วันเองอะถ้าทำอะอย่างเช่นถ้าน้องทำสองสาเดือนแล้วเออไม่มีคนดูไม่มีผู้ติดต,ตามอันนี้อันนี้น้องจะน้อยใจแล้วนะเพราะว่าน้องก็ตั้งใจทำอะทำจนเสียงแหบอะก็น้องหาน้องหารโชวพี่ๆหลายคนก็น่าจะเห็นในคลิปแนนําตัวของน้องที่จะเป็นเสียงแหบไม่ใช่เสียงแหบสิเสียงกระซิบมันไม่ได้แบบกระซิบแบบสวัสดีค่ะ มันจะเป็นแบบเสียงว่าบาค่าประมาณนั้นซึ่งใช่น้องเจ็บคอกี่ไหนที่เสียงคล้ายๆกับซิปก็น้องเจ็บคอน้องพูดดังไม่ได้ต้องเข้าใจด้วยถ้าน้องพักน้องก็จะน้องไม่อยากพักอ่ะจริงๆคือน้องไม่อยากพักน้องอยากทำคลิปให้พี่ๆดูถึงแม้ว่าคนจะไม่ค่อยเข้ามาดูกันก็ตามแต่น้องก็แบบน้อยใจนะน้องน้อยใจนะทำคลิปแล้วไม่ค่อยมีคนเข้ามาดูน้องน้อยใจนะ จุกจุ๊กจุกจ้าจ้าจุกน้องรู้สึกสังหรณ์ไม่ดีน้องรู้สึกว่ามันจะมีรางร้ายเกิดขึ้นตุยในระหว่างที่เราเกมเล่นเสร็จน้องก็จะมาเอ่อ อ่ะลงเหมือนคล้ายๆ Q&A แต่จะตอบในสิ่งที่ไม่มีใครค่ะไม่มีใครถาม <c oughs> ก็คือคนอื่นเขาจะมีแบบถามมาแล้วเขาก็ตอบแต่น้องจะไม่มีใครถามน้องก็จะตอบ <c oughs> อะไรก็คือน้องเหตุผลที่น้องอยากเป็นวีทูบ้าเพราะว่าน้องเจอวีทูบ้าคนคนคนหนึง่งเออสองคนนั่นแหละแต่ น้องจำได้ค่คนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่ไอชาไหมใช่น่าจะเป็นพี่ไอชาน้องชอบพี่เขามากเลยแล้วก็น้องก็เรียนวิธีเป็นยูทูบเบอร์ว่าจะา YouTube น้องว่ายูทูเบอร์คนที่เป็นยูทูบเบอร์ดังๆได้ถือว่าเขามีความสามารถแล้วก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะมากๆแน่ๆซึ่งน้องก็อยากเป็นแบบนั้นมากแล้วน้องก็เลยคิดว่าถ้าเราอยากเป็นอะไรเราก็แค่ต้องพยายามถึงแม้จะพยายามไปสักกี่ปีก็ตามพยายามไป ซึ่งสําหรับเราน้องไม่รู้นะว่าสําหรับคนไม้น้องไม่ดีหรือเปล่านะน้องคะว่าเดี๋ยวพวกนี้น้องจะไปซื้อไม้ไม้แบบทุกคนเคยเห็นไหมไม้ที่เขาแบบเน็บไม้กับตัวแล้วก็พูดคุยที่มันจะเป็นแบบคล้ายๆอะไรอ่ะอมที่มันจะมีหัวคล้ายๆฟองน้ำเป็นสีดำๆอะ่ะคือถ้าทุกคนคิดรูปไม่ออกเอางี้เดี๋ยน้องขึ้นรูปมาให้อ่ะแบบนั้นแหละนั่นแหละคะ่ะก็คือ น้องก็จะซื้อแบบนั้นมาแต่น้องไม่รับประกันว่าดีไม่ดีพรน้องซื้อที่อไม่เอ่ยชื่อแล้วกันน้องกลัวว่าถ้าเอ่ยชื่อแล้วมันจะเกิดอะไรว่าผลอะไรตามมาหรือเปล่าน้องคิดว่าน้องไม่ควรเอ่ยชื่อดีกวกานั่นแหละแต่นนี้น้องก็ไม่ได้ซื้อนาะน้องใช้ใหมจ่จากหูฟัง น้องชอบยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่เขาใส่เสื้อสีชมพูชมพูใส่หูฟังหูแมวสีชมพูแล้วก็พื้นแบล็กเวเป็นสีชมพูพูดภาษาอังกฤษเก่งๆนั่นแหละน้องชอบคนนั้นแล้วก็ชอบพี่ไอชาอพี่ไอชานล่นแหละน้องก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่า ยังไงแต่ถ้าน้องผิดพูดผิดหรือว่าพูดชื่อวอิทว่คนไหนผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะคือน้องจำชื่อไม่ได้จริงๆแต่น้องน้องชอบวอิทว่คนนั้นเอางี้ถ้าน้องพูดชื่อผิดถต่น้องขึ้นซับไม่ซับสิเดี๋ยวพระหนึ่งสองสามเทคหนึ่ง okay. เอาเป็นว่าเรื่เมื่อกี้ที่พูดไปทุกคนลืมไปซะนะคะมันไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ส่วนทุกคนจากที่คนที่เคยดูคลิปแรกของน no ้องฮาใช่ไหมคะก็จะเป็นเอ่อรูปขึ้นหนะ้าปกเป็นแบบแตัดต่อเองทุกคนน่าจะได้ยินเสียงแล้วเนะม่ี้นั่นและเป็นแบบแตัดต่อเองก็คืออันนั้นคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็เลยไปค้นหาว่าเอ้ยควรจะทํายังไงดีก็ฝีมือก็พัฒนาขึ้นอะไรโอเคขึ้นคนนี้เหรอ น้องฮาไม่ค่อยอ่ะให้คนนี้เป็นฆาตกรเพราะคนนี้เขาไม่ชอบเล่นนั่นแหละแล้วน้องฮาไม่ค่อยชอบเลยแต่เขาออนหน้าจอนะฮะแต่เขาไม่ยอมเล่นซึ่งมันน้องฮากกว่าทุกคนจะเบือ่อแล้วพอเขาไม่เล่นก็อุ๊ยอุ้ยเขาเล่นเขาเล่นคะ่ะทุกคนเอาแล้วเอาแล้วตายแน่ตายแน่เราดันไม่พูดหลบ,บนั้นนอนแรกด้วยอันนี้นะคะเป็นบทเรียนว่าอ่าคิดการพูดเราไม่ควรดูถูกฆาตากรน,นะคะ ตายแน่ตายแน่แน่น้องหาตายแน่คือที่น้องฮาคิดว่าพี่เขาคิดว่าเขาไม่เล่นเพราะว่าคือจริงๆอะมันมีเทกหนึ่งที่น้องฮาอัดไปก่อนหน้านี้คือเทกสองเพราะเทคแรกน้องฮาอัดแล้วก็ลมืมพากเสียงใช่ไหมแล้วทีนี้ก็คือคนนีเเ้เขาไม่อยอมเล่นแล้วน้องฮาก็กะว่าเดี๋ยวจะตัดแปะคนดูดูอีกดู อีกทีหนึง่งตอนที่เกมเริ่มใหม่แล้วแต่ทีนี้น้องหากดผิดไปกดปิดเฉยเลยก็เลยตัดสินใจว่าทายใหม่นั่นแหละทายใหม่สําหรับบางคนก็อันนี้บางคนนะคะหรืออาจจะไม่มีใครคิดแบบนี้สําหรับบางคนก็คงอาจจะงงว่าทําไมถึงไม่ลองเอาตัดต่อแล้วก็ทําคลิปตัดจบน้องหาคิดว่าแบบนั้นมันคงไม่สนุกอะคะ่ะเพราะน้องหาก็อยากให้พี่ๆที่เข้ามาดูช่องน้องหารู้สึกแฮปปี้ แล้วรู้สึกมีความฉุดที่ได้ดูคือ,อได้อีกแล้วอ่ะก็คือคลิปนี้ก็คือน้องฮาบนทั้งคลิปเลยน้องหาตอนน้องหาจะทำวูทูเบอร์แรกๆน้องฮาคิดเยอะมากว่าทําแล้วเราจะพูดอะไรดีเราจะเล่นเกมอะไรดีคือน้องฮาคืออยากเล่นอาวีแต่คือน้องฮาเล่นไม่ได้เก่งแต่น้องหาก็กลัวว่าพี่ๆที่ดูก็จะไม่สนุก แล้วก็คิดไม่ออกอีกว่าเออจะเล่นคอนจะพูดถึงเรื่องอะไรดีจะพูดยังไงดีควรจะทํายังไงดีก็คือคิดเยอะคิดหนักนั่นแหละเพราะว่ามีทูบเบอร์แต่ละคนเขาก็มีจุดเด่นที่น่ารักน่ารักแล้วก็ดีๆของเขาของวีทูบเบอร์อันนี้น้องฮาตั้งแต่ดูวีทูบเบอร์มาน้องฮาเห็นว่าวีทูบเบอร์แต่ละคนมีจุดเด่นและความน่ารักของเขาไม่เหมือนกันแล้วไม่ซ้ำใครแล้วน้องฮาว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากนะแต่น้องฮาไม่รู้ว่าจุดเด่นของน้องคืออะไรน้องรู้อย่างเดียวคือน้องเป็นคนพูดเยอะ มากมากคีย์บอร์ดมากมากแต่น้องเสียงไว่น่ารักนั่นแหละน้องเสียงไว่น่ารักเสียงเดียวแหละแต่พอน้องลองไปดูวีดูเปอร์อิสระก็เลยรู้ว่าเออมันไม่ต้องอันนั้นก็ได้ไม่ต้องพากเสียงก็ได้ไม่ต้องตัดเสียงก็ได้แล้วแต่ตามที่เราชอบน้องฮนาะก็เลยคิดว่าอืมก็ดีนะเพราะว่าการที่เราเป็นวีดูเปอร์ก็คือเราไม่ได้อยากมาแบบนั่งเปิดหน้าให้เราให้คนอื่นเห็นเพราะว่า เราก็กลัวว่าเราจะโดนบูลลี่เรื่องหน้าตาหรือเปล่าเราก็กลัวเห็นว่าเอ,อ้ยจะอะไรไหมนั่นแหละขืนกล้องแต่ถ้าให้น้องพูดแบบไม่เปิดหน้าเปิดตาน้องโอเคนะน้องพูดได้น้องพูดเยอะด้วยแต่ถ้าให้เปิดกล้องแล้วพูดมันก็จะแบบเก่งๆจำได้ว่าตอนที่น้องบอกเพื่อนน้องว่าน้องอยากเป็นวูทูบเบอร์เพื่อนน้องบอกว่า ลองไปออดิชันน้องก็เลยบอกว่ามันไม่ได้คือหนึ่งคือน้องไม่ได้มีเวลาว่างมากและน้องไม่ได้แบบคืออย่างอีย่างเอาตามตรงน้องก็ยังมีอายุที่ค่อนข้างน้อยอุปกรณ์ก็ไม่ค่อยพร้อมอะไรน้องว่าน้องยังไม่พร้อมที่จะเป็นวูทูเบอร์แบบอยู่ในสังกัดน้องคิดว่าอายุประมาณน้องควรจะประมาณแบบเป็นวูทูเบอร์แบบอิสระดีกว่าเพราะว่าถ้าน้องอยู่ในสังกัดใครสักคนหนึ่งน้องก็อยากทําให้ดีที่สุด น้องไม่รู้ว่าทั้งหมดที่พูดมามันอะไรยังไงนะแต่น้องคิดอย่างนั้น,นจริงๆแต่น้องจะเล่นแค่ตานนี้ตาเทียว,แล,วแล้วจะปิดคลิปแล้วนะคะเพราะว่าอีกหน่อยเดียวคอก็หลุดออกมาละอ,อ๋อจำได้แล้วมีพี่ไอชากับพี่ริชชี่อะริชชี่ไม่ก็ฟิชชี่อะถ้าปูดเชื่อผิดขออภัยเป็นยางง่งนะคะแต่น้องชาน้องฮาชอบมาก เจ้าพี่เขามากๆเพราะว่าพี่เขามันก็เป็นคนสอนเออว่าแนวทางนี้ถ้าเป็นวีดูเบอร์ควรอะไรยังไงบ้างจึงน้องฮาก็ชื่นชมพี่ๆวีดูเบอร์ทุกคนมากๆเพราะว่าพี่ๆแต่ละคนก็นมีความสามารถแตกต่างกันแล้วก็พี่ๆวีดูเบอร์ทุกคนก็น่ารักกันทุกคนน้องฮาชื่นชมมากๆแต่ถ้าน้องฮาสามารถเป็นวีดูเบอร์ที่โด่งดังได้ น้องฮาก็ภูมิใจจะภูมิใจมากๆเพราะว่าอันนี้น้องไม่ได้โด่งดังไม่ได้มีผู้ติดตามเยอะคส่วนใหญ่คนที่ติดตามก็จะเป็นเพื่อนๆแต่ที่น้องฮาพูดแบบนี้เพราะว่าน้องฮาเผื่อว่าในอนาคตอาจจะมีผู้ติดต,ตามเราเพิ่มก็ได้อาจจะมีคนติดตามคนรู้จักเรามากกว่านี้แต่ใครจะไปรู้อนาคตะ <c oughs> อะเสียงจริงๆตอนแรกน้องฮาคิดว่าการเป็นยูทูบเบอร์คือหนึ่งเสียงข้างหน้าแล้วแต่น้องฮา พอรู้ว่ามันไม่จําเป็นก็และแหละพอรู้ว่ามันไม่จําเป็นก็เลยคิดว่าเสียงไม่ต้องน่ารักก็ได้นี่นะน้องหาเชื่อว่าทุกคนที่ดูอยู่ตอนเนี้ยเขาคงเชื่อว่าพี่ๆที่ดูตอนนี้พี่ๆก็คงงองว่าพี่น้องหาพูดมาทั้งหมดนี่เกี่ยวอะไรกับเกมเกี่ยวข้องอยู่นิดเดียวเองค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยง่ายน้องหาชีวิดเดียวแล้วนะช่วยด้วยช่วยน้องหาด้วย คุณครับน้องฮาไม่อยากเดินลงไปข้างล่างแล้วแต่ทุกคนเห็นน้องแจหัวใจน้อยนี่ไหมคะนั่นแหละมันเหลือแค่นั้นแล้วอ่ะถ้าน้องฮาลงมาช่วยเพื่อนน้องหาว่าน้องหาน่าจะตุยขายน้องหาลากนแล้วด้วยน้องหาไม่ได้เห็นแก่ตัวนะแต่มันไม่ได้ เอาเป็นว่าถ้าใครไม่มีฆาตรกรฟ้าไกลๆหรืออยู่ใกล้ๆน้องฮาน้องจะลองไปช่วยไห <c oughs> ตลองตักตอนนี้น้องหาน้องหาคิดว่าถ้าสมมติวันหนึ่งน้องหาเต,บติบโตขึ้นมีตังมีทุนอะ่ะน้องหาจะซื้อคอมหรือน้อตบุ๊กอะแล้วก็ มาสร้างเป็นวีทูเบอร์แบบจริงจังแบบจริงจังเลยอ่ะไม่ได้แบบนี้เพราะน้องเชื่อว่าใครใครคนคนไหนที่เป็นวีทูเบอร์ก็อยากได้ตัวละครที่เป็นเอกลักษณ์เป็นคาแรคเตอร์ของเราเพราะน้องก็อยากได้แบบนั้นเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะมันก็สื่อว่าเอ้ยนี่ตัวเรานะนี่ช่องเรานะไม่เหมือนใครก็เป็นความภูมิใจน้อยๆอย่ะคือปฏินิน้องฮาเป็นคนหนึ่งที่ชอบอุ๊ยอุยอุย โอเคไหนๆก็จบแล้วก็จะขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร e กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะใครดูแล้วไม่กดไลค์อนนะกดให้ด้วยนะคะกดด้วยนะสวัสดีค่ะ